อย่าฟ้าวให้เพิ่น
อย่าฟ้าวให้เพิ่นว่าแห
โอ้ ปลาค่อใหญ่หมด
อ้าว ลอยมาทางพี้ ทางพี้บ่ทันได้
เนี่ย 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 เนี่ย
โอ้ย ปลาจังได๋บ่ได้ใส่ของจ้ากัน
ของไปเจ้า
มาใส่ของด้วยเนี่ย
คนเราอยู่ไสอ่ะ
เตรียมของเว้ย
เรา
ไม่แม่นได้แต่ปลาซิว
พอบ่มีเลย
บ่ได้แต่ปลาซิวอ่ะ ปลาค่อมาทีหลังมันก็อยู่ในถุงอยู่พุ้นล่ะ มันไปบ่ได้ ฮะ เออ ได้แต่ปลาเงินปลาทองไม่วางได้เว้ย
อ้าว มาถามแม่เด้อ
โอ้ย เสียบ่
พอพามาพี่มาน้องมาจากบ้านใดเมืองใดน้อ มาคือมากหน้าหลายตาแท้น้อ ทั้งผู้หาบกระดอนพรประสา สู่ลูกสู่หลานแก่กินต้นมาแท้ สิไปหยังมา
โอ้ย มาจากไกลดอกเด้อจ้า
โอ้ย พ่อเอ้ย มาทางไกลอยู่ดอก มาจากบ้านหมันคำพอง เมืองกะลิงกะลาด กรุงใหญ่สาวัตถีพู้นแหล้ว เมืองบ่ทุกข์บ่ยากพู้นละ เมืองบ่ทุกข์บ่ยากแต่ยากแต่แนวพู้นละ พ่อเอ้ย
อ้าว ทางอื่นมีเบอร์บ่อยากเป็นหยังบ่ไปเนาะ เป็นหยังบ่แวะมาทางนี้บ่ มันหลงบ้านเลยบ่
เพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นบอกว่า
ว่าจังได
เพิ่นว่าพระเจ้าสร้างแผ่นดิน พระเจ้าสร้างแผ่นดิน พระอินทร์สร้างแม่น้ำ นางนาคน้อยเมขลา เอาดารามาตั้งไว้พระเชียงไทย ว่าหม่องนี้มันอยู่ซุ่มกินเย็นกันดอก จั่งค่อยพาพี่พาน้อง พาลูกพาหลาน มามากหน้าหลายตาที่เห็นอยู่นี่ละ เป็นจังซี่ละ
อันมาฮอดหม่องนี้แล้วนั่น หม่องซุ่มหม่องเย็นนั่นน่ะ พ่ออีหยังนี่ เห็นอีหยังแน่ล่ะพ่อพามาเพิ่น
พ่อ
เห็นเฮือน เห็นเฮือนหลังงามงามบัดนี้เนี่ย หลังหนึ่งนะ
ข้างหน้าเนี่ย เห็นอยู่เนี่ย หลังงามๆ
เห็นเฮือนหลังงามๆ จังได๋กัน
มาเห็นแล้ว
บ่หลงดอก ดาราแล้ว เจ้าบ่ต้องห่วง พระเอกเด้อเนี่ย
ทำอีหยังกับบ้านหลังนี้ให้หลังนี้เนาะ
บ่มีหลงนะพระเอกอะ
โอ้ย ว่าจังซี่ล่ะก็พ่อเอ้ย ว่าสิมาซุ่มมาเย็น ให้ลูกให้เต้า ให้ลูกให้หลาน ผู้อยู่บ้านหลังนี้ เฮือนหลังนี้ ให้อยู่สุขกินเย็น ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ซั่นดอกก็พอที่มาอยู่เนี่ย
สาธุให้หลาย สาธุให้เด้อ
บ้านหลังนี้ พ่อพาโมบ่ล่ะ ว่าบ้านหลังนี้มีชื่อว่าจังได คันตอบบ่ถือบ่ว่าได้นะ สิบ่ให้กินเด็ดขาดเด้อ
ตอบได้จังว่าสิให้ขึ้นซั่นบ่
แม่น
ว่าจังใดก็ว่าอีกตัวละ ยังบ่ทันได้เข้าใจอยู่ ว่าจังใดว่า
อาจจะมาค้ำมาคูณให้บ้านหลังนี้ เฮือนหลังนี้นั่น พ่อคำฮู้บ่ล่ะว่าบ้านหลังนี้มีชื่อว่าจังใด
สิให้บอกเบิดแนวผู้แนวผู้เห็นบ่
ว่าเบิด
เอาพี่น้องเฮาเด้อ ที่มานำกันนั่นล่ะ บ่ว่าสิเป็นพี่เป็นน้อง เป็นพ่อเป็นแม่ ปู่ย่าตายาย ลูกเต้าลูกหลาน ทุกผู้ทุกคนฟังไว้เด้อ บ้านหลังนี้ เฮือนหลังนี้ มันก็มีชื่อคือเฒ่าพ่อนี่เว้าอยู่นี่ล่ะ ผู้ที่ลาวเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของเฮือนเนี่ย บ้านหลังนี้นี่ชื่อว่าจังซี่เด้อเฒ่าพ่อเด้อ เสานี่ชื่อว่าท้าวบุญมั่นเด้อเฒ่าพ่อ บันไดนี่ชื่อว่าแม่มั่นคง ผางกับตงชื่อว่าท้าวองอาจ แป้นกาดชื่อว่าแม่บุญเย็น กระยั่วกับเพ็ญชื่อว่าแม่คำแพง ก็ไม้เครื่องไม้ระแนงอยู่สูงๆ น่ะชื่อว่าอีแม่อ่อนไหม อกไก่ชื่อว่าท้าวบุญโฮม ปั้นลม แล้วก็สังกะสี แล้วก็สันไพรสูงๆ น่ะชื่อว่าท้าวปกป้อง ก็เฮือนหลังนี้เฮ็ดขึ้นแล้ว มันก็งามอ่องตอง ชื่อว่าท้าวบุญมั่นขวัญยืนเด้อเฒ่าพ่อเด้อ ท่านผู้ใดได้ขึ้น ท่านผู้ใดได้อยู่บ้านหลังนี้ สิมีแต่ความสุขความเจริญ สิอยู่สุขกินเย็นตั๊ว ความเจ็บก็บ่ได้ ความไข้ก็บ่มีเด้อเฒ่าพ่อ
สาธุ ไชโย ไชโย
ไปเอาผ้าก่อน เอาเงินมาเนี่ย ใส่ละเงินน่ะ เอาหาเงิน